สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่เราอยู่ใน map Obby Easy อะไรไม่รู้ ซึ่งมัน Easy ตรงไหนตอนเนี้ย มันไม่ Easy หรือวันมันมาเร็วอะ แต่มันก็มีระยะเวลาที่ที่ คือผมใช้เวลาเล่นนานไปมากกว่า ห้าพัน ล้านปีสักอีก ในการที่จะมาถึงจุดนี้ได้ เฮ้ย มันบอกว่า Obby Easy ไง งั้นมันก็ต้องง่าย แต่มัน โอ้ย จะกระโดดทำไมเนี่ย แค่ต้องกะ ต้องกะ ต้องท่าอย่างนี้ถึงจะถนัด อือหือ ผมว่ามันน่าจะเอา hard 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 easy นะ มีความ easy อยู่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เออ เฮ้ย เฮ้ย อืม เข้าใจคิด เกือบจะตกแล้ว เฮ้ยเราลอยได้ ไม่ใช่ อืม ฉลาดไปนะ ฉลาดมาก หัวแหลม หัวแหลมมาก คนสร้างหัวแหลม หัวแหลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืม เอ้ย ไม่ลงอ่ะ เราต้องเข้าไป เย่ แล้ว เราจะ อืม แล้วเราจะไปต่อยังไง ข้ามเลยข้าม มันแปลกๆคุณผู้ชมนะใครรู้ว่า อืม ที่จริงแมปยิงซอมบี้น่าจะดีกว่านะ ที่เล่นแบบเมื่อกี้ แต่ว่าคลิปมันอัดนานเกินก็เลยมาทำคลิปนี้แทน คลิปมันอัดเป็นชั่วโมงอะ แต่ว่า กล้องรับไม่ไหว กล้องมันรับไม่ไหวไง เฮ้ย ไปละ อืมวันนี้มีแมปอะไรดีๆเล่นบ้างนะ แมปนี้ดีกว่าแมปรีวิว แล้วจะสร้างบ้านใหม่ยังไงล่ะเออเข้าใจคิดนะเพราะว่าเคยลบบ้าน มันทิ้งไปแล้วอืม อืม ทีนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรให้แคสเลยนะเนี่ย เออเคยเล่นแล้วทั้งนั้นเลย อืม เนี่ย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  นี่ ทำไมอยากเล่นแบบ Cyber Simulator เลือกเซิร์ฟเวอร์ อ่า Join Server เอ้าเออมาเล่นแล้วเหรอเออ อะไร ก็เสียงก็คนเดียวกันไม่ใช่เหรอ อืมนี่มันแล้วมันดียังไงเออรู้สึกว่าเหมือนจะเคยเล่นแล้วแต่มันมีอัปเดตสักอย่าง โอ้ค่ะ มู อัปเดตก็ ดูมันก็แล้วเนี่ยแต่ไออีสเตอร์ไปไหน แฮ่แฮ่แฮ่ฮ่าฮ่าฮ่า ขาย ได้เป็นล้าน เพราะว่าเราเคยเล่นมาก่อนเลย เงินพอไหม สีเขียวโอ้โห ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ซื้อเลยอือหือ ไม่พอ ขาดอีกกี่เจมเนี่ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มันไม่ต้องสวัสดีเลยก็ได้ เรามาเปลี่ยนมาเล่น Cyber Simulator กันบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่า map นั้นน่าจะยากเกินไป เพื่อน นาย เอ เอฟ เค อยู่หรือเปล่า อืมอืม อืมอืมอืม แกล้งเพื่อน โอเค ตายสิ ตายเลย ไม่ตายสักที แล้วเข้าบอสเลือดจะหมดเลย เอ้า ฟัน ฟันที่ขา เฮีย เฮียเฮีย เฮีย เฮีย เฮีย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  เฮีย ฟันที่ตูดจุดอ่อนของมัน ย่าฟันกลาง หัวเลย ไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเพื่อน ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว พอน้ำมันลืมขาย แล้วเงินพอไหม พอหรือยัง พอแล้ว ถ้าพอแล้วเงินมาดูความสวยงามแต่มันไม่เห็นจะสวยเลย แย่กว่าเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะ อย่างน้อยก็ หยุดร้องเพลงได้ไหม เฮ้ย เราปลดล็อกตรงไหนได้บ้าง เขตหนึ่ง ไม่ได้ปลดล็อกแม้แต่ขีดหนึ่ง น่าเบื่อนาน จังน่าเบื่อที่สุดเพราะนายไม่เห็นมีสปริง อือหือ นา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 รู้สึกจะไม่มีเพลงประกอบ อ่า แหวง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 ขนาดตอนนอนยังแหวงเลย เพิ่มทีสิบล้านกว่า โอ้ดีดีดีอยู่ เขา เอ เอฟ เค อยู่นานเลือดเขาจะเยอะกันละมั้ง เลือดเขาเยอะ เราจะมาปลดคลิปในคลิปนี้เราจะมาปลดล็อกดาบที่ดีที่สุด ก็คือข้างหน้าเลยครับ น่าจะไม่พอแล้วแหละฮะ โอ้โหแหว่งกันเต็มเลยเนี่ย โห ถือว่ามันดีที่สุดอยู่นะ เพิ่มเยอะพอสมควร แต่ปัญหาก็คือมันเต็มเร็วไง ที่จริงตอนนี้เต็มไม่เร็วนะ เฮ้ย พออยู่นะ <laughs> ไม่พอแล้ว ไม่พอแล้ว เออ <laughs> โอ้ อืม อันนี้มี วี ไอ พี ด้วย อืม ไหนดูซิเพิ่มเท่าไหร่ เฮ้ย เพิ่มทีละเก้า เก้าสิบเก้าละ เออ เพิ่มทีละเก้าสิบเก้า เก้าหกร้อยสามสิบห้าล้านเลย อืม โอ้ อืม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ ก็ไปพิมพ์ว่า ไซเบอร์ ซิมูเรเตอร์ คนสร้างก็คือ เอช ดี Gaming ปิดเซิร์ฟก่อนได้ไหม มันดังจะมัดแป๊บนึงนี่ค่ะ คลิปเลยเนี่ยทำให้คลิปเสียหมด